อันนี้เป็นเนี่ยมือคลิปที่ถ่ายแล้วส่ง นะ มือไหนบอกมาเลย
ถ่ายอะไร ใครเอาอะไรลง
ใครเอาคลิป
คลิปว่าไหนอ่ะ
ไม่รู้
มีแต่มือกล้องว่ะ คลิปอะไรอ่ะ คลิปอะไรอ่ะ
นะ
พี่จุ๋มมีใครแบบลงคลิปอะไรช่วงนี้อ่ะ
มีเหรอ อะไรตั้นพูดไม่รู้เรื่อง
พูดยังไม่รู้เรื่องเลย
เธอพูดอะไรอ่ะ
คลิปอะไร
คลิปอะไรเหรอ
คลิปอะไรอ่ะ ใครรู้เรื่องบ้างเนี่ย ฮะ
ฮะ
ครับ
ไม่รู้ แล้วทำไมกล้องพี่มันมืดคลิปอะไร
รถจอดไหนครับ
ส่งที่นัดก่อน
ดูแลให้ได้
ขึ้นรถไปเลยทำไมรถต้องมาโผล่นี่ได้แล้วอ่ะ
ขึ้นไปเลย
อะไรก็จะไม่รู้
นี่ไง
นี่ไง ติดคลิปอีกแล้ว มีคนขยับมาให้
ใครถ่ายคลิป
อะไร
อะไร
อะไรคลิปอะไร
อะไร
บอกให้รู้เรื่องดิ
คลิปเล่นกับลิงเหรอ
พี่โอ๊ยอย่าได้แคร์คลิปไหนลิงเหรอ
คลิปลิงเหรอ
คลิปไหนลิงเหรอ
มีป่ะมีป่ะ
โอ้โหไม่เหลือหรอก
มีทุกกล้อง
จะรู้
บ๊ายบายต่อถ่ายคลิปนะ
ไปลงนะไปลงอีกนะ
อย่าท้าอย่าท้า
เธอห้ามฉันได้ด้วยเหรอ
สงสาร